เตรียมยิงหนูว่าซั่นเต้นี่ทางบ้าน นี่ครับโอ้มีแมวพร้อม นี่ ทำทางมาอย่างดีแล้วสองกองเลยพี่น้อง อุ้ยเกือบตกกำแพงโอ้ย ทางทาง คักว่ายังรถ ข้างใน ชึบนั่นเห็นบ่กองเขา กองสองปึ๊บ นั่น ครับ ได้มาแล้วแต้มหนึ่งคือกันครับ ข้างบ้าน พ่อใหญ่เป็นไดดอกหนูปีนี้ ไม้ตรงนี้ชึบ เอาละครับตัวที่สองครับ ตัวนี้ใส่สวยนะ อุ้ยอุ้ย เราจัดการกัน อ่ะอันนี้แต้มสองครับ นี่ นี่ก็อยู่บ้านนะ แต่ว่าขางกำแพง ก็ยิ่งอยู่นี่แหละครับนี่ เอาสดๆร้อนๆนะครับ เปิดไม้ก่อน ลูกดอกไปแล้ว ดูยังไงเลย อู้ ตัวบุกควายเลยครับ โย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  เกือบกัดข่อย โอ้ มาแล้วพี่น้อง วันนี้สำหรับค่ำคืนนี้ครับ อืม อืม อ่ะ งานดีครับดอกแรก แหกมัน โอ้ มุนนี่ปุยเลยพวงนี้ <laughs> มุดเข้าไปเอาเนาะ คุณอะลึกๆคุณพี่น้อง ไม่ยิงต้นค่อยงูปักบักคักเลย หนาใหม่นะครับที่ไว้ยิง เป็นไม้ ไม้เบิดเลยนะครับบ่มีรางสแตนเหลืองสแตนเลสเด้อ เป็นไม้เบิดเลยท่อนเดียว นะอันนี้สั่งพี่เพิ่นเฮ็ดให้อยู่บ้านอยู่โคราช <laughs> นี่เป็นกระจอหัวไว้แขวน นี่ราง ยางยางเข่ง ก็ประมาณนี้ครับเอาหากินเนาะโอเค เดี๋ยวไปลกขนก่อนบัดนี้